สันเนาะ สวัสดีกันนะคะเอากันเนาะค่ะเนาะคนมาให้กำลังใจกันก็ดีใจเนาะค่ะเนาะดีใจมากๆเลย สวัสดีนะคะทุกคน มาสะสมหน้าที่เหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะมาสะสมหน้าที่เหมือนเดิมคุณพี่สะ เพื่อนๆที่ลาแล้วสุคน ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้ายกมือมาสั่นเชิญเข้ามาให้กำลังใจในเด้อจากคุณลุงจ๋า ให้กำลังใจแม่แสงสวัสดีคุณ ทักทายกันนะคะเนาะ คุณสมบัติบอกว่าแมนครับ ผม ตาม พี่ๆทุกของสายสวัสดี สวัสดีแม่กันวลาวสันคุณแม่ฟองใสกัน สวัสดีคุณแม่กันวลา นี่ก็ทักทายกันซ้ำนี่เนาะกันเนาะทักทายกันซ้ำนี่กัน ไม่เอาก็ทักทายกันไม่เนาะก็ได้เวลา จง ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงตามาสร้างลืมคุณเจ้า แม่มาของคอยท่าถือกาตายืนเวินคอยลูกเอินจนลา เมื่อเหตุอะไรพี่เอ๋ย ไม่กลับมาเลยลุงเอ๋ยกับใครตาลินไหลน้องคิดเห็นแต่สองเจ้า คืนน้ำสันพี่ใหญ่พัชราเนาะค่ะเนาะ แจ้งยิแจ้งยอ คุณแม่พองใส กำลังรับชม สู้สู้สันคุณสมบัติบอกว่าสู้สู้ครับผมเป็นกำลังใจให้ ครับ คุณแสงจันทร์ครับผมมาสันคุณสมบัติกับสวัสดีคุณแม่แสงจันทร์เนาะค่ะเนาะสวัสดีครับผมมาสัน คุณแม่สีเมฆบอกว่าใกล้หรือยังจ้าอยู่ปไหนแล้ว อยู่ป.2ใกล้จะถึงป.3แล้วละมั้งแม่ <laughs> ที่เข้ามาเมื่อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะพี่พัชราว่าสันพี่ไปสอนกันขอบคุณคุณพี่พัชรา ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวคอย เมียบ่อยู่หนูกระจอบลอย อาจารย์พิมพ์ <laughs> ขอโทษนะคะ ขอโทษ นี่แหละว่าหลานมาหา หลานบอกว่าอยากนี่ คันบ่กินเหล้า ในใจคงไม่มีน้อง คงเจ็บ สมบัติก็ตอบกับคุณศรีเมฆบุตรดอ สวัสดีคุณศรีเมฆบุตร สวัสดีครับ ก็สวัสดีจ้า ไปด้วยกัน ไปด้วยกันค่ะ ว่าซั่นคุณวันเพ็ญเนาะ คุณสนั่นก็สวัสดีคุณวันเพ็ญชัยยะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บ ขอบคุณค่ะ คุณแม่บอกว่า โอ้ คุณพี่ใหญ่บอกว่า ม่วนม่วนม่วนจ้า ว่าซั่น ขอบคุณค่ะพี่ใหญ่ ขอบคุณมากๆ นะคะ พ่อเด้อ ร้องให้ฟัง คันร้อง คันมันผิดกฎก็บอกแน่เด้อ ร้องอันบุญข้าวสากอะนะ รำบุญข้าวสากจักหน้อยเนาะค่ะเนาะ มันสิผิดกฎบ่ คันผิดก็บอก ดีครับผม ว่าซั่นว่าเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า น้องชายกำลังรับชม ว่าซั่นว่าเนาะ ลำอันบุญข้าวสากแหม ลำบุญข้าวสากนี่ มันสิจบบ่ ร้องให้ฟัง บ่เห็นอีกเด้ บ่เห็นพี่แสง พี่สี โอ้ พี่สอน โอ้ย เบิ่งด้วย คุณแม่แสง กำลังรับชม ว่าซั่น แม่แสง นี่ก็มาไล่สะสมนาทีคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มาขอคะแนนจากพี่ๆ น้อง ใกล้ไปบุ ใกล้อีได้ผ่านไปนำเขาไปบุ <laughs> บ่ใกล้ง่ายดอกเด้อคุณแม่ น้องสมบัติก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ว่าซั่นว่าเนาะ นะครับทุกท่าน ว่าซั่นว่า ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกๆ คนที่มากัน จังมันดีใจหลาย เพื่อนเพื่อนมาวันนี้ ดีใจ ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกคน คือเก่านี่แหละเนาะค่ะเนาะ เห็นกันเนาะ ก็ไปตอบคอมเมนต์กัน ขอบคุณมากๆ นะคะ ทุกกำลังใจ ล้ำไปกับดีนะคะ ทุกคน คงมีเรื่องยุ่งๆ อยากพบเห็น ตอนนี้เขานั้น มือได้กับมือหนึ่งกะพอกันอยู่นี่แล้วก็ได้ คุณแม่ขอบคุณมากๆคุณพี่ใหญ่ก็ตอบกับคุณแม่ จันเพนเนาะกันเนาะสวัสดีคุณยายจันเพน ไปตอบที่หลังเด้อก็เด้อไปตอบที่หลัง ให้กำลังใจกันเนาะ ให้กำลังใจกัน อยู่หลังเวทีส่องกระจกดูคราบน้ำตา ที่ไหลคุณเฟื่องฟ้ากำลังรับชม เข้ามาทักทายกันเด้อจะเข้ามาทักทายให้กำลังใจกันไป เด้อ คันอายบ่เมา คือสิบ่โทรมา ใจกันกำลังใจกัน ตอนนี้ก็ว่ารีบเนาะแม่รีบมารีบค่ะวสันเนาะยานฝนตกห้ามขอบคุณนะคะ <coughs> แม่มาอุกอ่างเอาถึงเขาบ่ได้กินที่จะอากอีสานบ้านทุ่ง หนีเข้าเมือง กำลังใจให้กัน อย่าถิ่มกันเด้ออย่าทุกคนจ้าอย่าถิ่มอย่าปะกันคุณชมทวีอย่า พี่ น้องคือบ่เห็นคุณประคอง พี่จ๋า พี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋าคุณแม่คุณแม่ ใหญ่เพียงลุงสูงเพียงตามาแสงลืมคุณ เจ้า พี่ไก่ซ้อนหงอนนท์กำลังรับชมสวัสดีค่ะคุณพี่บอก สวัสดีค่ะน้องสาวน้องกันวลาวสันพีบาเนาะ บอกว่ามาแม่มาส่ง ไม่ตกเลยนะคะขึ้นบ้าน ไปเปิดบ้านไปเปิดเวทีนะคะเนาะขอบคุณมากๆเด้อน้องสายที่เข้ามาให้กำลังใจ ให้กำลังใจกันนะคะเนาะ กำลังใจทั้งรับชมนะคะเนาะ ว่าซั่น คุณแวงใจตาวงกำลังรับชม คุณสมบัติก็ตอบกลับคุณแม่พองใส สวัสดี คุณพองใสครับผม ผม ว่าซั่นละว่าเนาะ คุณอภิสราก็ตอบกลับคุณแม่สีเมฆบุตรหล่อ สวัสดีค่ะ คุณสีเมฆบุตรหล่อ ว่าซั่นเนาะ อภิสราก็ตอบกลับ เข้ามาหาทักทายกันจั่งซี้ล่ะ คือกันซุมื้อซุมื้อซุมื้อนี่ล่ะ เฮาก็ได้ คุณวันเพ็ญก็ทักทายหมู่ก็แล่นหน้าแล่นหลังอยู่ยามมื้อคืนก็ได้ พิมพ์พอดีครับผม ว่าซั่นละว่าเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า น้องชายกำลังรับชม ว่าซั่นละว่าเนาะ ส่วนเนาะ ผัวเขาแต่เป็น